ภายในงานอนาคตประเทศไทย SME จะไปทางไหน อีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME ร่วมแชร์แนวคิดเพื่อการพัฒนา SME ยุคใหม่ เดินอย่างไรให้ยั่งยืน ครั้งนี้ นางสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานการสื่อสารองค์กร บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน ได้ร่วมแชร์แนวคิดว่าแม็คโครให้ความสำคัญในการพัฒนา SME ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาส ภายใต้เครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมเน้นย้ำการให้องค์ความรู้และเข้าถึงผู้บริโภค อีกทั้งเพิ่มช่องทางการขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ
การสนับสนุน SME สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงจะช่วยให้ SME เนี่ยปรับตัวได้ ตอนนี้สถานการณ์ตลาดเปลี่ยนแปลงไปมาก พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนนะคะ ถ้าเราสนับสนุนในเรื่องของการให้องค์ความรู้ ผู้ประกอบการ SME เนี่ยก็จะผลิตสินค้าได้ตรงใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องช่องทางการขาย ถ้าสามารถขยายไปช่องทางต่างๆ ได้กว้างขึ้น เคยขายแต่หน้าสาขา ถ้าขึ้นไปขายออนไลน์ด้วยก็จะดี เคยขายแต่ในประเทศออกไปต่างประเทศได้ด้วยก็จะดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้ SME เนี่ยมีโอกาสกว้างขึ้น ที่แม็คโครเองเราก็สนับสนุนให้ SME ไทยเนี่ยส่งสินค้าไปขายต่างประเทศ ทั้งที่สาขาแม็คโครในต่างประเทศเอง แล้วก็ที่อื่นๆในต่างประเทศก็ช่วยให้สินค้าไทยมีโอกาสที่จะไปเติบโตขยายตัวในภูมิภาคด้วยค่ะ
สำหรับงานอนาคตประเทศไทย SME จะไปทางไหน จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดแนวความคิดต่อยอดมุมมอง ผ่านการบอกเล่าประสบการณ์จากหลากหลายองค์กร เพื่อเป็นต้นแบบ และเป็นสื่อกลางการขับเคลื่อน พร้อมร่วมผลักดันให้ SME ไทย สามารถพัฒนาศักยภาพ และเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน ทั้งตลาดในประเทศและตลาดโลก โดยมีผู้บริหารองค์กรชั้นนำจากภาครัฐ และเอกชน ร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก